สวัสดีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่พระรามสองครับในปั๊มนะฮะ แล้วก็พอดีผมมาเจอกลุ่ม จี เค ชื่อกลุ่มว่า Hot Subject นะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีรถมาประมาณสัก สิบ กว่าคัน แล้วก็มีอยู่คันนึงครับที่เขาเซตโบมา เดี๋ยวเราพามาดูคันนี้ก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะพามาดูทั้งกลุ่มนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ คันนี้ทำอะไรมาบ้างครับพี่
คันนี้เป็นเซตเทอร์โบมาครับตัวนี้เป็นเทอร์โบลูกเล็กนะครับผมก็ประมาณศูนย์สี่เทอร์โบศูนย์สี่ครับผม
เทอร์โบศูนย์สี่ คันนี้เป็น จี เค ปีอะไรครับพี่
ตัวนี้หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
อ่าครับผมหนึ่งสี่แต่แปลงหน้ากันชน อาร์ เอส มาครับผมแปลงกันชนหน้า
ครับ
อาร์ เอส แล้วครับ แล้วก็เนี่ยชุดนี้เป็น อาร์ เอส แต่ไฟยังเป็นตัว
ตัวเก่า
เอ็ม ซี
เป็นตัวเอ็มซี
นะครับผมเป็น เอ็ม ซี ครับ สองพันสิบแปด
เดี๋ยวอนาคตก็คงจะแปลงไฟเป็นตัวไฮบริดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเป็นไฮบริดแน่นอนครับผม
อืม แล้วก็มีฝากระโปรงที่ทำมาใหม่
มีฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝากระโปรง Kevlar นะครับ แต่พ่นสีทับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่ครับ
อย่างนี้จะได้เรื่องน้ำหนักใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
น้ำหนักก็จะเบาเบาลง เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้ครับ
อ่านี่ครับ เป็นเทอร์โบเล็กๆนะครับ
คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาหรือยังครับ
อ่าตัวนี้เครื่องเดิมครับผม
เครื่องเดิมแต่ว่าเซ็ตเทอร์โบใช่ไหมพี่
เครื่องเดิมเซตเทอร์โบมานะครับ ให้ใช้ชีวิตประจำวันได้
ประมาณกี่ม้าพี่
ตัวนี้เซตมานะครับผมสองร้อยสี่สิบสี่ครับผมสองร้อยสี่สิบสี่ครับผม
สองร้อยสี่สิบสี่ม้า โอ้พี่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ม้าเยอะจัง
<laughs> ขับสนุกครับสนุก
ขับสนุก
ครับผม
ประมาณวิ่งวิ่งมาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ก็
ที่เท่าที่ลองซัด
สองร้อยสามสิบนะครับ
สองร้อยสามสิบเลยเหรอ
ครับผมสองร้อยสามสิบ
อืม ช่วงล่างทำอะไรบ้างครับพี่
ครับ ช่วงล่างก็เป็นเอ่อสตัดปรับเกลียวเป็นของโบกของแก๊ป
อ๋อโชว์แก๊ป
ครับแก๊ปครับผมเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ
เซ็ตน้ำมันใหม่
อ่าเซ็ตน้ำมันใหม่
แล้วก็โหลดลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมสตัด
ต้องบอกว่า fitment คันนี้ค่อนข้างพอดีเลยนะ นี่ครับ ประมาณนิ้วเข้าได้ นี้ใช้ในชีวิตประจำวันลำบากไหมครับ
อ๋อไม่ลำบากครับผม
ไม่ลำบากพอดีเลย
พอดีเลยครับผมครับพอดีเลยครับผม
อืม คันนี้เครื่องทำที่อู่ไหนพี่
อ่าตัวนี้เป็น เอช พี Service ครับผม
เอช พี Service
เอช พี Service นะครับ
เอ่อ พี่ลองซัดมาบ่อยไหม
ตัวนี้ผมซัดบ่อยครับ ซัดบ่อยคือวิ่งเล่นกับกลุ่มค่อนข้างบ่อยนะครับ
อ๋อ หลายๆคนนะครับ กลัวว่าถ้าเซ็ตเทอร์โบใน Honda เนี่ย เขากลัวว่าจะไม่เหนียวพี่
ถ้าถ้าถ้าเราอยากให้เหนียวนะครับ เราเปลี่ยนก้านใหม่
เปลี่ยนก้านใหม่
นะครับถ้าก้านเดิมนี้จะเอาไปอยู่นะครับ ต้องเปลี่ยนก้านใหม่ถึงจะช่วยได้
อื
แช่ได้
ม ครับ
นะครับ ของผมนี่แช่ได้นะครับ แช่ได้ยาวๆเหมือน
แช่ได้
เอ็น เอ เลยครับ
นี่เป็นไง
นี่ครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่เจ้าของรถนะครับ
ตัวนี้ครับ
ออกไปลองซัดสักสองสามเกียร์อะไรอย่างนี้
ได้ครับ เดี๋ยวเราเราไปลองดูนะครับ ไปกันเลยไหม
ภายในภายในภายในทำอะไรบ้างพี่
อ่าภายในครับผมภายใน
เดี๋ยวตาก็มาดูภายในหน่อย
อ่านี่ครับ ภายในก็เบาะนะครับ เบาะบายนะครับ
นี่รถใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าเบาะหลังก็ออกแล้วพี่
ครับ อ่า เบาะหลังก็ออกครับผม อ่า อ่า นี่ครับผม อ่า เน้น เน้นคลีนนะครับ เน้นคลีน
นี่ต้องบอกว่าภายในแจ๊สเนี่ย ถ้าเอาเบาะออกแล้วเนี่ยโคตรกว้างเลยนะพี่
กว้างครับ
เครื่องพันห้าแต่ว่าลองดูได้อะ <laughs>
ครับผม ขับสนุกได้ครับ
พวงมาลัยเป็นของอะไรครับ
ตัวนี้เป็นสปาโก้ครับ ตัวนี้เป็นสปา
พวงมาลัยสปาโก้
ครับผม สปาโก้แท้
แล้วก็เบาะบาย
ครับ
ครับ แล้วก็วัดบูธ
ครับ
โอ้ยครบครบของค่อนข้างครบเหมือนกันนะครับล้อเป็นของอะไรครับพี่
เอ็น เค
ล้อเป็นของ เอ็น เค
ล้อ เอ็น เค ครับผม แล้วก็ไปแปลงดัมอะปกติมันจะเป็นดัมนะครับ
อ่าครับคันนี้แปลงดิสหลังมา
ปกติมันจะเป็นดัมเป็นแปลงเป็นดิสหลังนะครับ เป็นใส่ของรันสต็อปนะครับ
ดิสดิสหลังกับลานสต็อป
ก็รันสต็อปก็ ใช่ครับผมก็มันพอดี
ครับ
ถ้าว่าดีเกินไป มันก็อันตรายกับเราสำหรับผมนะความคิดของส่วนตัวนะครับถ้าเราใส่ดีเกินไปมันก็อันตราย
อืม ครับ
มันมันเกาะถนนเกินไปเบรก
อ่า ก็คือพี่เขาเนี่ยเซตระบบช่วงล่างให้มันแบบเหมาะสมกับตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็กับรถ
ครับผม
คือรถเนี่ยถ้ามันใช้เบรกที่มันมันเกินความจำเป็นเนี่ยมันก็อาจจะอันตรายได้
ครับ ใช่ครับผม อันตรายได้
ครับ โอเค
ก็ เอาอยู่ครับ ตอนนี้เอาอยู่ครับผม
เอาอยู่ ตอนนี้ก็คือแค่นี้ step นี้ก็พี่พี่ก็โอเคอยู่ใช่ไหมเอาอยู่แล้ว
ครับผมเอาอยู่ ครับผม
เดี๋ยวเราออกไปซัดกันดีกว่า
ครับผม
ไปครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ เราอยู่กันที่ใน Jazz GK แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสักสามเกียร์ครับสำหรับสเต็ปเซ็ตเทอร์โบนะฮะ เย้เท่
แบบ
ต้องบอกว่าดึงแบบใช้ได้เลยนะคันนี้
ไป ฝั่งนู้น ตอนนี้รถเยอะครับ
นะครับ ตอนนี้เรา สนามนี้ครับ ต้องบอกว่าโบศูนย์สี่ครับคันนี้ โบศูนย์สี่แต่ว่าดึงดีมาก กี่ม้านะพี่สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยสี่สิบสี่แรงม้าตอนนี้
สองร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับ ต้องบอกว่าเครื่องพันห้านะครับ ลองดูได้
<laughs>
ปกติ มิตติ้งกันทุกวันอะไรครับ
วันเสาร์ครับผม ทุกวันเสาร์
มิตติ้งทุกวันเสาร์
ใช่ครับ รวมนัดเจอกันในกลุ่มน้องๆนะครับ น้องๆที่ชื่นชอบรถด้วยกันนะครับ ของเรานะครับ
ส่วนใหญ่เป็นรถอะไรอะพี่
ส่วนใหญ่จะเป็น จี เค ครับผม
จี เค ก็คือสาย
ใช่
Honda ใช่ไหม
สาย Honda นะครับ หรือว่ามี Honda รุ่นอื่นๆ ก็มีนะครับ มี Civic อะไรอย่างเงี้ยครับ เราในกลุ่มเราเรารับ เอ่อ Honda ทุกรุ่นนะครับ
อืม ก็คือไม่ได้จำกัดรถว่าใครจะต้องขับอะไรก็คือมาเข้ากลุ่มได้หมด
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ต้องบอกว่าช่วงล่างคันนี้เขาทำมาเซ็ตมาโอเคเลยนะ แบบว่าไม่มีโยนอะไรอย่างนี้เลย
ครับ นิ่งมากนะครับ
เนี่ยครับโค้งคมมาก แล้วก็ feel นะครับ ไม่แข็งกระด้าง
ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ใช่ใช้ได้จริงอะไรอย่างนี้แฟนไม่ค่อยบ่นนะพี่
ไม่บ่นครับ ไม่บ่นแฟนก็ชอบครับ
ไม่บ่นแฟนไม่บ่น แฟนชอบ
แฟนผมมีอีกคันหนึ่ง จี เค เหมือนกัน
อ๋อแฟนขับ จี เค เหมือนกัน
ใช่ แต่งซิ่งเหมือนกันครับ
แต่งซิ่งด้วย
ใช่ครับ แต่งซิ่งด้วย มีอีกคันหนึ่งคันสีแดงวันนี้ไม่มา
อ๋อ ครับเราก็ขับกันเรื่อยๆครับ สองสามเกียร์ก็ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เราดูเรื่อง torque เฉยๆนะครับ ก็ ถือว่ามามาหนักเหมือนกันนะ ใน step เครื่องพันห้าที่เซ็ตโบนะครับ นี่ครับ ดึงดีมาก
สเต็ปใช้งานได้ครับ ตัวนี้เราทำเน้นใช้งานครับผม
ใช้งานได้จริงนะครับ
ใช้งานได้จริง
ต้องบอกว่าใช้งานได้มันเลยอ่ะพี่
ครับผม <laughs> รถค่อนข้างเยอะนิดนึง
นี่ครับ ภายใน Jazz จี เค ก็ โอเคนะ คันนี้ท่อเป็นของอะไรอ่ะพี่
เจ ซี ที ครับผม
ท่อ เจ ซี ที
ครับ ผมจะเป็นคนที่ว่าจำอะไรรถไม่ค่อยได้
อ๋อ <laughs>
<laughs> แล้วราคาก็จำไม่ได้อะไรจำไม่ได้
ราคานี่ยิ่งยิ่งจำไม่ได้ฮะ
ครับผม ใช่ครับ มาสักรอบ
รถ balance โคตรดีอ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ยังไงนะครับ ก็ติดตามพี่เขาได้นะครับ ที่
เพจ
เพจ
Hot Subject ครับผม
Hot Subject นะครับ
ครับ
นะครับ ใครขับ จี เค หรืออยากเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไป
ครับ
search หาเพจได้นะครับ
ติดตาม
เดี๋ยวผมจะแปะ
เพจ Hot Subject ได้นะครับ
เพจไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็วันนี้ผมโอสมาคมรถแต่งนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ